สวัสดีครับทุกคน วันที่หนึ่ง อ้าวคนแรกกระตุยซะแล้ว วันที่สอง วันนี้เราจะมาเล่นเกมคุณยายแกรนี่กันนะครับทุกคน วันที่สองแล้ว วันแรกเราก็ตุยเลยยังไม่ได้ทันไขประตูเลยอันนี้ก็วันที่สองนะครับทุกคน
เราห้ามเปิดประตูนะเพราะมันเปิดประตู
น่ากลัวมาก
ต้องเปิดประตูใช่ไหมเนี่ย
เราต้องเปิดประตูนะ เราไม่เปิดประตูเราไปไหนได้
แล้วเราก็ต้อง
คือตอนนี้เราเหมือนเราโดนขังอยู่ใช่ไหมน้องเจษ
ถ้าเราออกไปนี่โดนมันเล่นงานเลยนะมันอยู่หน้าห้อง
เปิดอะไรลองดูดิ
มันอยู่หน้าห้องเราเลย
เปิดดิ เปิดแล้วเราต้องวิ่งหนีให้ทัน
วิ่งไม่ทัน
ทันดูดิเชื่อป้าป๋า
เดินกลับห้องแล้วมันจะมามันเดินแล้วเนี่ย ได้ยินเสียงแล้วเนี่ย
เดินแล้วอ่ะ ได้ยินแล้วอ่ะ ทุกคนเอาแล้วเราจะออกไปยังไงได้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ให้ออกได้บอก พี่เจทีทุกคน ถ้าใครออกได้บอกพี่เจทีเปิดประตูดิเราออกไปดูดิมีอะไร
มีคุณยายอยู่หน้าห้องเราเลย
นะ มันจะไปไงอ่ะ
เนี่ยเขาปัก ระวังเพราะมันมีชาลีน่าเดี๋ยวชาลีน่ามันเข้ามาในกรงเราได้มันเป็นผีที่แบบมันผ่านประตูมาได้เลย มันเดินผ่านมาได้เลย
ดูดิ
มันมาแล้ว
เอาแล้วถ้าเราไม่เปิดแล้วเราจะออกไปได้ไงนะคุณ
ถ้าเราไม่เปิดแล้วมันจะมีทางออกอยู่ทางออกหนึ่งคือฝ้าเพดานนี้
ตรงไหน เฮ้ย ออกบนฝ้าเพดานได้ด้วยเหรอ
กระโดดขึ้น
ขึ้นไปดูดิ เฮ้ย
มันมีชั้นบันไดแต่หนูต้องลบตรงนี้ก่อน
มาแล้ว
คุณยายมันมา
เรามีอาวุธจะสู้เขาได้ไหม
นี่ไงปลาไว้ที่เดินคุยกันอีกแล้ว
คือออกไปก็จะตุยเลยครับทุกคนลองไหมลองดูดิไม่เป็นไร
แต่หนูตกใจนะ
ไขเลยไขเลยไขเลย
แต่หนูตกใจนะ
ไม่ต้องตกใจ อาจจะไม่ตุยก็ได้นะทุกคนมาลุ้นกัน
รู้อยู่แล้ว
ยากจัง เปิดได้ยัง
มาแล้ว ไปได้แล้ว เดี๋ยวมันจะมา
เปิดไปดิ <laughs> คือน้องเจษกลัวทุกคนน้องเจษไม่กล้าออกจากประตูครับ เอาต้องออกแล้วน้องเจษ ไปดิไม่เป็นไรหรอกออกไปเลยคือน้องเจษกลัว
ไม่ เอา กดรูปมือเลย
ตุยเลย
เฮ้ยหนูบอกแล้วหนูบอกแล้ว
วันที่สามครับผม
ถ้าวันที่สี่นี่จะเลือดเอา
หรือเราต้องรีบหัน รีบไขและรีบเดินเดี๋ยวป่ารีบ
ป๊าป๊าห้ามรีบเดิน
เลยรีบเลย
ป๊าป๊าระวังนะระวัง มันจะดักรอเราอยู่หน้าประตูเลยนะถ้าป๋าไปตรงพอกันแจก่อนแล้วป๋ากดตัวค้างไว้ ค้างไว้อย่าไปไหนนะพ่ออยู่ตรงประแจเนี่ย อยู่ตรงประแจมันพ่อนะ เราทำให้นี่แล้วป๋าห้ามขยับเลยนะพ่อป๋าทำแบบนี้เลยนิ่งๆ
อ๋อน้องเจเล่นบ่อยอะเกมเนี่ย มาเลยครับทุกคนมาเลยครับอยู่กับผมกับน้องเจษนะครับ ก็จะ
พ่อดูดิ
นี่ทุกคน
จนกว่ามันจะเต็มวงกลมพ่อป๋าไปตรงประแจพ่อป๋าไปตรงที่เป็นประตูไขเลยว่าที่เป็นรูปไข่อ่ะ พ่อป๋าไปรูปที่รูปไข่เลย
อ๋อเดี๋ยว โอเคครับโอเคครับน้องเจษ
รูปไข่รูปไข่
ก็พ่อกำลังจะตั้งมุมกล้องไว้แป๊บนึง ต้องเดินออกมาก่อนนะครับ จะมาตั้งมุมกล้องไว้
ตรงนั้นที่เป็นแผ่นๆกดเลย
โอเคครับผมได้เลย เราจะไม่ได้ยินเสียงอะไรนะ
เราออกได้เลยพ่อถ้าแบบนี้ มันมีอยู่จังหวะหนึ่งที่เราจะออกจากบ้านได้
โอเค นะครับพี่เจก็กำลังเปิดประตูแล้วทุกคน เฮ้ยไปแล้วเว้ยไปแล้ว รอดแล้วครับทุกคนพี่เจรอดแล้วครับทุกคน <laughs> เฮ้ยอย่าติดอย่าติดขอร้องอย่าติดอย่าติดไอ้นุ่ม ก็จะมุดท่อไปนะครับ
เดี๋ยวจะเจออะไรอยู่เนี่ย อยู่หน้าจะรออะไรอยู่เนี่ย
แล้วซ้ายแล้วขวา ฮ่าพี่เจรอดแล้วครับทุกคนเราออกมาได้นะครับอันนี้วันที่อะไร
ไป ป้าป๋าลงไปชั้นใต้ดิน
เราจะลงไปชั้นใต้ดินนะทุกคน
มันจะไม่มาเลย
จะลงไปชั้นใต้ดินครับเราจะออกจากบ้านนี้ครับทุกคน
รถไฟ
เดี๋ยวเราจะหาทางออกจากบ้านนี้กัน ไปทางไหนกันดี
ป้าป๋าเล่นเลย
เหมือนน้องเจษมีอาการกลัวครับ
เลย
ไป
มันจะมา ก็คือ
จะมาหาประตูนี้ อันนี้คือประตูป่ะ
ข้างๆพ่อข้างๆ
จะขึ้น
ระวังนะว่ามี
ทำไมมันตัวอะไรมา
หุ่นยนต์
โอ้โหเอาซะหล่อนเลย หล่อน
หุ่นยนต์พ่อเก็บมันเป็น เอาตัวมาก่อนครับ ถึงผมจะให้ผ่านครับเอาตัวมาครับไม่งั้นผมจะต่อยนะครับ
เราจะไปตรงไหน
มันมาแล้วมันมาแล้ว
อยู่ไหนอะ
อยู่ <laughs> หลังเลย
เจมอยู่ไหน
อยู่ข้างหลัง
<laughs> ตายแล้ว
ป้าวันที่สี่เรื่องเราจะ
ตุยเลย อุตส่าห์หนีลงมาได้แล้ววันที่สี่ครับทุกคนมาลุ้นกันต่อ หรือเราต้องขึ้นทางข้างบนน้องเคน
เราต้องเดินขึ้นไปข้างบนแต่ถ้าเราขึ้นไปข้างบนมันจะเจอคุณยายแกนี่ดิ ใช้เหมือนเดิมเลยค่ะ
มาเดินไปเหมือนเดิม
ป้าห้ามเจอคุณยายแกนี่อย่างแรก
อ่ะ
ตรงนี้ล็อกนี้ ล็อกนี้พ่อป๋าให้ไปตรงล็อกนี้
โอเคเดี๋ยวหามุมก่อน
เดี๋ยวพันนิ่งเลยนะพันนิ่งอยู่
นิ่ง เราจะรอดไหมอันนี้
<laughs> ยังหยิบหนึ่ง อยู่ตรงใกล้ๆประตูรั้ว เดี๋ยวลงไปให้ พ่อป๋าไขได้นะพ่อป๋าเป็นคนเปิดเนี่ย
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว ดูเหมือนว่าเราจะสะบักสะบอมนะทุกคน เราต้องไปไหนไปชั้นใต้ดินเหรอ
มันจะดี เราต้องไปเอารถไฟเพื่อออกจากที่นี่ไปแต่มันไปไม่ได้
อ๋อ เราต้องไปขับรถไฟนะ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วครับทุกคน
ไม่ขันไม่ได้
ไม่ให้เราออกนะ ได้แล้วครับทุกคน ได้เราก็จะหาทางออกกันแล้วเฮ้ยเรารอดแล้วทุกคนเรารอดแล้วเรารอดแล้ว เจรอดแล้วทุกคน รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว ว้าวลงมาเลยครับเราจะไปขึ้นรถไฟกันใช่ไหมน้องเจษ
ไปต้องหาตั๋วพ่ออยู่ในแถวเนี้ย
ทีนี้เราต้อง
พ่อป๋าไปกดตรงสีแดงเลยเดินไปถึงปุ๊บพ่อป๋าไปจอดที่มุมสีแดง กดเลย
ไหนไหมไหน
<laughs>
น้องเจษหาประตูก่อน
พ่อป๋าแป๊บนึง เอาค่ะ
น้องเจษ
มันขันไม่ได้พ่อป๋าต้องไปตรงปุ่มสีแดง คีย์การ์ด ไอตัวนี้มันตายแล้วทำไม
เดี๋ยวประตูมันอยู่ไหนประตูมันอยู่ไหน
มันอยู่ตรงท้ายๆเลยพ่อประตูอะ อยู่ตรงท้ายๆ นี่ไงพ่อป๋าเดินไปอีกเดินไปอีกตรงนั้นท้ายรถไฟ
ลงมาเลยไหม
มันอยู่ท้ายรถไฟค่ะ
เราลงมาเลยครับ
ไม่ใช่ตรงนั้นตรงนี้
เฮ้ยเราเข้ามา
มาแล้ว
ให้เราทำอะไร
หาคีย์บอร์ด
ให้เราทำอะไร
หาคีย์บอร์ด
I see you. You want to play ขึ้นรถไฟไม่ได้ครับทุกคน วันที่5ครับทุกคน เราจะรอดไปจากตรงนี้ไหมเนี่ย
พ่อป๋า
ตู
รอบสุดท้ายนะพ่อป๋าต้องไปประตูตรงนั้น
ไม่ต้องขันมั้ง
ประตูตรงนั้น
เดินลง
ตรงนั้นอะพ่อป๋าต้องเข้าประตูตรงนั้นแต่หนูกลัว
เข้าไปเจ๊เปิดดิไม่ต้องไขแล้วมั้ง
เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้เลยดิ
เปิดได้ยัง
ไม่ได้แต่หนูกลัวมาก
ไม่เราต้องขันใช่ไหม
พ่อป๋าต้องไปประตูตรงนั้นเห็นไหม
I see
สีขาวอะพ่อป๋าต้องไปประตูตรงนั้น
You want to
พ่อป๋าห้ามลงไปข้างล่างนะมันตรงนั้นมันก็มีรถไฟ พ่อป๋าถ่ายเองค่ะเดี๋ยวเราเตรียม
เดี๋ยวถอย
อะไรอะพ่อ
You want to play hide and seek? สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับเกม
โดด
I see you. You want to play hide and seek? เดี๋ยวเราจะไป จะมาลงชั้นใต้ดิน
ประตู
I see you. You want to play hide and seek? ออกแล้วทุกคน Where are you? อุ๊ยทุกคนเรารอดแล้ว
ป๊า
I see
กดลิฟต์
you. You want to play hide and seek?
ปิด ประตูก่อนปิดประตู ปิดประตู
Where are you?
กดลิฟต์พอกดลิฟต์ พอ
I see you. You want to play hide and seek?
<laughs>
เรารอดแล้วทุกคน Where are you?
นะ
ยังไงดีทุกคน คือรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วหรือเปล่าเราเข้ามาอยู่ในนี้นะครับเรา
ตรงนี้มัน
มันล็อกไว้น้องเอากุญแจขันน้องเกสขันไป ข้างล่าง
มันไม่ใช่
I see ลองเปิดดิลองเปิด You want to play hide and seek? ลองเข้ามาเฮ้ยลองเอาคีย์ขันตรงนี้ดูดิเฮ้ย Where are you? เราอยู่ในนี้ได้ไหมตลอดไปเราออกไปเราน่าจะไม่รอดแล้วเนี่ย
ระวังเนี่ยมันจะมี
ช้าๆช้าๆหมุนกล้องช้าๆ play hide and seek?
นอก
Where are you? พ่อป๋าลองฟังเสียงดู หรือกดประตูก่อน
I see you. ตุยเลย เข้ามาได้ยังไงวันนี้ ไอ้พี่เจเจทุกคน Where are you? ไม่ต้องมองกูหรอก กูตุยเลย I see you กูอยู่นี่ กูอยู่
I see you. Want to play hide and seek?
ใครจะไปรอดครับ
ใส่แว่นตา
เรียบร้อย พี่เจตุยไม่รอดครับ เกมโอเวอร์ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ เกมโอเวอร์ เรียบร้อย